สวัสดีค่ะ พบกับช่อง StangTari นะคะ เย้ ก็วันนี้นะคะจะมาทำ fifteen facts about me ค่ะ ไปดูกันเลย
ชื่อและนามสกุล
โอเค ชื่อตาริสา นามสกุลปรีชาตั้งกิจค่ะ
วันเดือนปีเกิดค่ะ
ยี่สิบสอง เดือนตุลาคมเดือนสิบ ปี สองพันสาม หรือว่า สองห้าสี่หก ค่ะ
เอ เค เอ
เอ เค เอ StangTari ค่ะ มันมาจากการที่หนูไปจริงๆตอนตาริเนี่ยจะเป็นชื่อเรียกที่เพื่อนๆชอบเรียกสมัยก่อนตอนเด็กๆว่าแบบตาริตาริอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันสั้นดีปกติ คือชื่อจริงๆคือตาริสา แต่ว่าเรียกสั้นๆว่าตาริ แล้วก็รวมถึงไปดูดวงมาในเว็บ แล้วเขาบอกว่าชื่อนี้ดี ก็เลยตั้งเป็น เอ เค เอ ว่า StangTari ค่ะ ใช่ค่ะ
กิจกรรมยามว่าง
กิจกรรมยามว่างชอบกินขนมค่ะ แล้วก็ชอบนอน <laughs> ถือเป็นกิจกรรมไหมคะ ได้อยู่
ได้ครับ
ได้อยู่
นิสัยแปลกๆที่ชอบทำ
นิสัยแปลกๆที่ชอบทำ ถ้าหนูบอกแล้วมันจะมีคนติดตามอยู่บ้าง <laughs> หรือว่าคนจะเลิกติดตามหนูได้เลยอะ อันนี้คือไม่ไม่เคยพูดที่ไหนเลยนะคะ อายมาก คือนิสัยแปลกๆคือชอบปั้นสิ่งต่างๆค่ะ แบบหนูเป็นคนชอบเล่นดินน้ำมันใช่ป่ะคะ หนูก็จะปั้นทุกอย่างที่ถ้ามันมีอะไรที่มันสามารถจะปั้นได้ <laughs> หนูจะปั้นหมดเลย รู้สึกว่าปั้นแล้วมันมีสมาธิอะ <laughs> ปั้นแบบถ้ามันมีข้าวอยู่ข้างหน้าก็ปั้นอะ
ก็คือชอบปั้นดินน้ำมัน ปั้นข้าวเหนียวเล่นข้าวเหนียวอะไรอย่างเงี้ย
ข้าวเหนียวก็ปั้น ทุกอย่างเลย ปั้นได้หมด
อ๋อที่มันปั้นได้หมดก็คือปั้นเลย
ปั้นใช่
ของที่ชอบกิน
ของที่ชอบกินชอบกินขนมหวานทุกชนิดค่ะ
มีอะไรที่ชอบเป็นพิเศษไหม
อะไรที่ชอบเป็นพิเศษ ชอบกินคุกกี้ค่ะ เค้ก
ไอเทมติดตัวที่พกตลอด
ลิปสติกค่ะ
มีกี่แท่ง
ประมาณห้า <laughs> ห้าแท่งแต่สีเดียวกันหมดเลยนะ แต่ห้าแท่งไม่รู้มีทำไม
มันพกแล้วอุ่นใจใช่ไหม
พวกเราอุ่นใจ
สัตว์เลี้ยงที่ชอบ
กระต่ายค่ะ เลี้ยงกระต่าย
เขาเลี้ยงอยู่ใช่ไหมครับ
เลี้ยงอยู่ค่ะ มีประมาณเจ็ดตัวพี่ <laughs> เป็นฟาร์มกระต่ายที่บ้านเพราะว่าเอ่อก่อนหน้านี้ตอนช่วงโควิดน้องเอามาเลี้ยงสองตัวแล้วน้องก็ขยายพันธุ์จนเป็นฟาร์ม
อ๋อ พาไปดูได้ไหมแบบ
เดี๋ยวพาไปดูได้ค่ะทุกคน
คลิปหน้าถ้าคนกดไลค์เยอะเราจะพาไปดูเลย
โอเคพาไปดูได้ค่ะ
พาพาแบบไปเปิดฟาร์ม
ได้ค่ะ
เพลงที่ชอบฟังช่วงนี้
เพลงที่ชอบฟังช่วงนี้จำนนค่ะ เพลง Nothing ของ Bruno Mars ค่ะ
ศิลปินที่ชอบ
พี่นนทนนท์กับ Taylor Swift ค่ะ
สิ่งที่อยากป้ายยา
สิ่งที่อยากป้ายยาช่วงเวลานี้ Cry Baby Cry Baby Collection ใหม่ค่ะ น่ารักมากค่ะ คือมันทุกคนต้องมีแล้วล่ะ หนูว่าจริงๆ มันน่ารักมาก ใช่ มีแล้วก็จะเขาเรียกว่าอะไรไม่ตกเทรนด์
แบบ ชาบูหรือหมูกระทะ
โหยเลือกไม่ได้เลยอะหมูกระทะอร่อย
เสียเงินล่าสุดไปกับอะไร
เสียเงินมากสุดไปกับเสื้อผ้าค่ะกดช้อปปิ้งรัวๆเลยค่ะ
รีวิวแก๊งเพื่อนๆหน่อย
รีวิวแก๊งเพื่อนๆเป็นคำพูดเหรอตลกโจ๊ะโจ๊ะเฮฮาปาติงโกงค่ะ
ข้อสุดท้ายแผนในปีนี้
แผนในปีนี้อยากจะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นในทุกๆด้านแล้วก็อยากจะเก็บเงินเยอะๆค่ะหาเงินเยอะๆจ้างงานเข้ามาเยอะๆนะคะอยากมีเงินเก็บเยอะๆค่ะ เย้และนี่นะคะก็เป็น fifteen facts about สตังนะคะก็หวังว่าทุกคนจะรู้จักสตังมากขึ้นนะคะก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะยังไงอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเขาเรียกว่าอะไร
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะถูกไหมมือใหม่มากอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะกิ้งกิ้งลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย